เมื่อวาน คนทั้งประเทศได้เห็นภาพของพิธาถอดสูท แล้วก็เดินฝ่าละอองฝนออกจากตัวอาคารรัฐสภา
ไปไหน
เดินไปหาด้อมส้มที่มาให้กำลังใจแถวๆด้านหน้า
ใช่ค่ะอาคารรัฐสภามาให้กำลังใจพรรคก้าวไกล
รัฐสภา ไปดู action นั้นก่อนเลยเชิญ ดูนะ ดูนะ
ถอดสูทละ
เริ่มแล้วนะ ชิ้นที่สองถอดเลยชิ้นที่สอง
ถอดอะไรอ่ะ
เน็กไท เน็กไท อ่ะเน็กไท อ่ะเน็กไทด้วย เน็กไทด้วย สุดไม่พอเน็กไทด้วยมันจะได้เนียนตานิดนึง
พับแขนเสื้อนิดนึง
อ่ะพับแขนเสื้อด้วย
นี้มันจะได้ดูลำลองไง
แหมมันจะได้เนียนตา จะเดินไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยมันต้องอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไทยก็ได้ไทยก็ได้
นะโอเคอ่ะโบกมือนิดนึงอ่ะยิ้มอีกนิดนึงอ่ะ
แต่ FC เขาเยอะอะ
ไม่ได้ว่าอะไร
ไปไหนก็มีแต่คนอยากถ่ายรูปกับคุณพิธาช่วงเนี้ย
ไม่ได้ว่าอะไรเอ้าเน็กไทยังไม่ได้รูดออกเลย โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่บิ้วเยอะกว่าคุณพิธาอีกนะเนี่ย <laughs> บิ้วเยอะกว่าคุณพิธาอีกอะ อินนะเนี่ย
ผมจะชมว่าแกเก่ง ไม่ใช่แกทำไม่ได้อย่างนี้หรอก เดินออกจากอาคารรัฐสภา ชิ้นที่หนึ่งถอดสูท อย่างที่สองพับแขนเสื้ออย่างที่สาม รูดไทออก อย่างที่สี่ ถ้าถอดรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่าไปนั่งคุยกับด้อมส้มโอ้โห
เยอะไปเยอะไป
เยอะไปใช่ไหมเอาแค่นี้พอใช่ไหม
เยอะไป พอประมาณแล้วพอประมาณแล้ว
ไปดูคลิปที่สองเยอะไปหรือไม่ไปดูคลิปที่สองไปดูคลิปที่สองไปดูคลิปที่สองฮะปล่อยเสียงเลยนะฮะปล่อยเสียงเลยนะ
เอาไปดู ไม่ได้ถอดไทย
ด้วยความเคารพ
FC เนอะ
ครั้งแรกเราก็วิเคราะห์กันว่าด้อมส้ม จะเด็กๆนะ จะวัยรุ่นนะแต่เมื่อสักครู่เห็นชัดเลย
ไงล่ะ
แม่ยกอายุเกิน50ทั้งนั้น
โอ้ตอนนี้มีทุกเจนละดูแล้วแฟนกับคุณพิธาเนี่ย
ยิ่งกว่ามิตรชัย <laughs> ยิ่งกว่าเอมิตรชัยอีกนะเนี่ย
ตอนนี้มีทุกเจนแล้วบอกได้เลยมีทุกเจนอยู่ที่ไปวงไหน
โอเค มีทุกเจนมีทุกเจนมีทุกเจนขนาดล้มสสเขต ตัวแข็งๆของพรรคเพื่อไทยได้แสดงว่าเรตติ้งมันกระจายกลุ่ม
กทมคือตัวชี้วัดเลยเนี่ยกวาดมาหมดอะ
ต่างจังหวัดด้วยต่างจังหวัดผมจะวัดสสเขตและผมจะวัดจากต่างจังหวัดสามารถล้มสสเขตตัวแข็งของเพื่อไทยได้
ต่างจังหวัดหลายจังหวัดใหญ่ๆเลยใช่ ใช่ที่เป็นหลักมาอย่างเหนียวแน่น
สสเขตเชียงใหม่
เขต3กำแพงใช่ไหม
ชนะเกินครึ่งจังหวัด
ถูก
ถูกไหม
หลายจังหวัดด้วยนะคะกวาดไปยกจังหวัดเลยนะคะสะท้อน
ถูกไหมถูกไหม ด้อมส้มเรียกท่านนายกและถึงเวลาไม่ได้เป็นนายกจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเนี่ย
รักมากจะผิดหวังมากนะสิ
ผมยังนึกภาพไม่ออก
รักมากจะผิดหวังมากนะสิ
ผมชักสังหรณ์นะ
ว่า
มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นเองที่จะทำให้ คุณพิธาเป็นท่านนายกสมบูรณ์แบบ
ใคร
พี่เน
<laughs> ภูมิใจไทยมารวมว่างั้นเถอะเอาง่ายๆตรงๆเอามารวมให้เกิน 376
ครับ อย่าไปหวังสวเอา71ภูมิใจไทยมาบวกจบ
อืม
<laughs> อ้าว ไปดูอีกคลิปหนึ่ง ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่เล่นเยอะก็แล้วกัน
อ่า
ดูอีกหนึ่งคลิปของพิธาเชิญ
ทำไมห้องนี้ไม่ให้เปิดเข้าอ่ะ เอางี้ ทุกท่านครับขอรายงานเจ้านายก่อนนะวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยของเรานะครับตั้งประธานสภาของฝ่ายประชาธิปไตยได้รองคนที่หนึ่งแล้วก็ได้รองคนที่สองนะครับผลการเลือกตั้งออกมาเป็นได้ด้วยดีแสดงถึงเอกภาพนะครับออกมา3-1-2เป๊ะทั้งที่มีคนที่จะต้องเป็น ต้องมีคนเป็นประธานสภาข้างบนนะครับของผมเนี่ยโดนยุติไปหนึ่งคนแล้วก็มีสมาชิกไม่ได้มาอีกหนึ่งคนบัตรเสียอีก2ใบเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันมีอีก5เสียงที่มากกว่า3-1-2ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเอกภาพที่ดีของพรรคตั้งรัฐบาลที่เราจะต้องประคับประคองต่อไปได้แล้วในเมื่อเราได้ประธานแล้วนะครับได้รองประธานคนที่หนึ่งก็คือผมอ๋องปฏิพัฒน์อันแรกที่เขาจะต้องทำและที่เขาพูดชัดเจนว่าสภาแห่งนี้ต้องเป็นของประชาชน อันแรกที่เขาต้องทำก็คือครั้งหน้าถ้าเรามาประชาชนต้องมายืนตากฝนแบบนี้นะครับห้องพวกนี้ท่านต้องเข้าไปนั่งได้ พื้นที่ให้เหมือนรัฐสภาสากลที่มีการต้อนรับประชาชน มันเป็นสถานที่ของผู้แทนราษฎรราษฎรที่เลือกและงบประมาณที่สร้างก็เป็นภาษีของพวกท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะมายืนตากฝนแบบนี้หรือมานั่งอย่างนี้ควรจะต้องเปิดห้องให้ได้อันนี้เนี่ยเป็นภารกิจแรกๆนะครับที่ผมเชื่อว่าประธานรัฐสภาของฝ่ายประชาธิปไตยและรองทั้งสองคนนะครับ
โอเค
รายงานเจ้านายก่อนเลย ประทับใจเลยอ่ะ
เรียก ประชาชนว่าเจ้านาย
อืม
ออกมาพบชาวบ้าน
ออกมาพบเจ้านาย
พร้อมกับวาทกรรมที่ว่ากันด้วยเรื่องขอรายงานเจ้านายก่อนรายงานผลการโหวตประธานสภา
แล้วก็รายงานครบเลย
สุดยอด สุดยอด ขาดกระจุย
แต่ FC เยอะจริงต้องยอมรับเลยนะคุณพิธาช่วงนี้
ขาดกระจุย ขาดกระจุยขาดกระจุย
fever มากๆอ่ะ
อีกอย่างที่ ได้ใจก็คือ ต่อไปนี้ รัฐสภาต้องมีสถานที่สำหรับประชาชน
คือต้องเข้าไป
จะปล่อยให้ประชาชนมานั่งตากฝนอยู่หน้าสภาแบบนี้ไม่ได้
ห้องแอร์ต้องรองรับได้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นม็อบทุกกลุ่มรอบหน้าถ้าคุณพิธาเป็นนายกต้องเข้าไปนั่งในห้องแอร์ได้หมดนะ ต้องทุกกลุ่มนะเราเชื่อว่าเขาทำให้ทุกกลุ่มแล้ว
เดี๋ยวพิธาพูดถึงเขาไม่ได้พูดถึงม็อบเขาพูดถึงประชาชนที่จะมาให้กำลังใจที่จะมารอฟังผลการพิจารณากฎหมายหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เอาเหรอ อ๋อไม่กำลังใจอ๋อเหรอ อ๋อจังจัดห้องให้รอมานั่งฟังในห้องแอร์จะได้รู้ว่ากฎหมายที่เขาผลักดันจะผ่านไม่ผ่านว่างั้นเถอะ
ถ้าเปิดสภารับม็อบนะเดี๋ยวจะไม่เหลือพื้นที่ให้ประชุมนะ
ต้องทำหอประชุมใหญ่ไว้รองรับอีกสักที่ไหมอ่ะ
อ้าวไหนๆก็ไหนๆอยู่กับพี่พิธาอีกสักนิดเถอะครับไปดูอีกหนึ่งคลิป
ยังอยู่ที่สภาใช่ไหม
ใช่
เชิญค่ะ
เชิญ
มีว่าโอเคกันไหมล่ะ สภายังไม่เปิดเงียบเหงาไหมหรือว่า ลุ้นอยู่นะ หวังว่าครั้งนี้ถ้าเปิดมาแล้วจะไม่ดึกมากเกินไปอะไรเงี้ย ให้ทั้งประธานรองประธานแบบว่าทำอะไรให้มันง่ายๆเร็วๆจบกันเพราะว่าเราเข้าใจบางทีผมว่าดึกแล้วแต่ว่าพวกคุณยังเก็บต้องเก็บที่พิเศษแล้วกว่าจะได้กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ต้องกลับมาใหม่แล้วเดินทางก็ไกลแล้วระบบขนส่งมันก็แย่อะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจอยู่ยังไงจะฝากกำชับเขาว่าเวลาบริหารจัดการให้มันรวดเร็วทันใจแล้วก็ดูแลสวัสดิการให้ดีด้วยนะโอเคโอเค เดี๋ยวขอไปประชุมไป
สุดยอด
ใส่ใจแม่บ้านสภาจะไม่ประชุมดึกเดี๋ยวกลับบ้านดึกไม่มีรถลากลับบ้านเป็นห่วงเป็นไงล่ะ
แต่ที่โดนที่สุดก็คือจะดูแลสวัสดิการ
ใช่
แม่บ้านสภา
ชอบเลยถูกใจ
โผล่เข้ากอดเรียกท่านนายก
คนที่30
ด้วยความเคารพนะถ้ากระแสสังคมอารมณ์ของสังคมมันถูกปั่นขึ้นถึงขนาดนี้แล้วถ้าไม่ได้เป็นนายกมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็รักมากก็จะผิดหวังมากนะ
ผมกำลังนั่งคิด คือในเชิงจิตวิทยาการเมืองนะในเชิงรัฐศาสตร์ เวลาสังคมมันเกิดอาการจิตตก มันห่อเหี่ยวทั้งประเทศ
ค่ะ
สุดที่รักไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันจริงๆอ่ะ ผมก็นึกไม่ออกนะในทางจิตวิทยาการเมืองนะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมมันคงจะวังเวงพิลึกพิลึกนะ